เด็กม.รังสิตแซ่บเบอร์ไหน วันนี้นะคะเราจะพาไปดู Taste เด็ก RSU เจนแซ่บกันว่าแต่ละคนเนี่ยให้คะแนนความแซ่บของตัวเองเท่าไหร่และเพราะอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าว่าใครจะแซ่บที่สุดในม.รังสิตจะเป็น MC หรือเปล่า ไปกันดีกว่า ถ้าให้คะแนนความแซ่บเนี่ยให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
คือพี่มีเท่าไหร่คูณหนูไปเต็มร้อยนะคะ
สรีระแล้วอะไรแล้วไม่อยากจะพูด
2ครับ
เอาทำไมแค่2อะคนนี้เขามาเต็มเลยนะ
ผมแบ่งให้เขาไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
สะโพกขนาดนี้
เซ็กซี่ขนาดไหน
ก็ต้อง100 ล้านอยู่แล้ว
เลิศ
คนเรามันจะแซ่บด้วยอะไรความสามารถอยู่แล้วถูกไหมแบบ
เต็มร้อยนี่ให้เท่าไหร่เลย
ก็เต็มร้อยให้ล้านเพราะเป็นตัวเองอยู่แล้วดีกว่า
ระหว่างหม่าล่ากับเราเนี่ยอะไรแซ่บกว่ากัน
ต้องนี่มา
หนูให้100เลย
ทำไมถึงให้ร้อย
ใจนะว่าระหว่างหนูกับหม่าล่าข้างหลังอะอะไรอร่อยกว่ากัน
ถ้าเพื่อนหนูร้อยหนูต้องเหนือกว่าพัน
เราทั้งร้อยทั้งพันขนาดนี้ทำไมเราคิดว่าแซ่บขนาดนั้น เพราะ
มีความมั่นใจในตัวเองมากหรือเปล่า
ไม่
อันนี้คิดเองหรือเปล่า
บอกไปเลยว่า DNA มันอยู่บนหน้านะคะ
คิดว่าให้10เลยค่ะ เพราะว่าเล่นกีฬาเก่งมาก เป็นเชียร์ลีดเดอร์ทั้งคู่เลยค่ะ
ผมเต็มร้อยเลยครับผมเรียนไม่ดีครับแต่กีฬาเด่นนะครับผม
ให้9ค่ะ
9ละแล้วคนนี้ล่ะคะ
อาจจะ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
อาจจะเต็มร้อยอาจจะแซ่บเพราะส้มตำ
มี
วิงแซ่บ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกับเราใครมันจะแซ่บกว่า
เราอยู่แล้ว
เอา10ก่อนแล้วกันนะแซ่บแซ่บแต่ว่าเราแซ่บในที่นี้คือแซ่บทำอาหาร
แล้วคนนี้ล่ะคะ
100เลยค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นร้อยคะ
อันนี้ไม่แน่ใจต้องถาม
ถ้าวันนี้ให้9แล้วกันค่ะ
เพ
ราะว่าวันนี้แต่งตัวยังไม่พร้อม
น่ารักจังเลยอ่ะเขิน
ให้สัก5พอครับ
ผมให้ตัวเอง3ครับที่เหลือไว้ให้คนดูพิจารณา
ทำไมเราให้แค่5เอง
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับกับการแต่งตัว
6ก็พอค่ะ
อ๋อ6เองเหรอ
ไม่ค่อยมั่นใจ
ให้10ไม่หักครับ
5ครับ
แล้วเราอะเต็ม10ไม่หักทำไมเราคิดว่าแซ่บขนาดนั้น
เพราะว่าเป็นคนดีครับ
ให้5พอครับ
8ครับเหลือไว้สัก2ครับ
เหลือสาวๆก็ชอบหนุ่มตีนะครับ
อ๋อไม่แน่หรอกบางทีเขาอาจจะชอบแบบหนุ่มหน้าคมไทยบ้านของเราก็ได้
ให้3พอครับ
อ๋อทำไมล่ะทำไมแค่3
วันนี้ผมเซตมาไม่ค่อยดีครับ
เต็ม10ให้สัก100แล้วกัน ให้ร้อยหนูให้ล้านเพราะว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก
ถูกต้องดูกันนะคะว่าจะมีคนที่แซ่บมากกว่านี้อีกไหม
ถ้าเป็นวันนี้ก็ขอให้สัก6สัก7แล้วกันเพราะว่าใส่ชุดนักศึกษามาแต่ถ้าเจอกันที่อื่นหรือว่าเจอกันในรูอื่นเนี่ยแซ่บกว่านี้แน่นอนค่ะ
โอ้โห นอกจากรังสิตมันร้ายแล้วเนี่ยรังสิตมันยังแซ่บอีกนะคะ เพราะว่าที่มอรังสิตเนี่ยเรารวมทั้งคนแซ่บคนเก่งไว้ล้นมอเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าตัวเองแซ่บเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ แล้วมาเจอกันที่มอรังสิตนะคะ มาเจอกันนะ